제21과 여행은 재미있었어요?
สวัสดีครับสำหรับ EP นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาระดับที่ไม่เป็นทางการนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูบทสนทนาระหว่างคุณเจนนี่กับคุณซางูกันครับ ครั้งแรกขอให้เราตั้งใจฟังก่อนนะครับ
들으십시오.
휴가에 친구들하고 일본에 다녀왔어요. 이거 드세요. 일본 과자예요.
아, 고맙습니다. 저도 제주도 여행에서 그저께 돌아왔어요.
여행이 재미있었어요?
네, 경치도 아름답고 음식도 맛있고 정말 좋았어요. 일본 여행은 어땠어요?
ครั้งที่สองขอให้เราฟังและพูดตามครับ
듣고 따라하십시오.
휴가에 친구들하고 일본에 다녀왔어요. 이거 드세요. 일본 과자예요.
아, 고맙습니다. 저도 제주도 여행에서 그저께 돌아왔어요.
여행이 재미있었어요?
네, 경치도 아름답고 음식도 맛있고 정말 좋았어요. 일본 여행은 어땠어요?
ครั้งที่สามขอให้เราตอบบทสนทนาครับ
듣고 대답하십시오.
휴가에 친구들하고 일본에 다녀왔어요. 이거 드세요. 일본 과자예요. 여행이 재미있었어요?
ต่อไปเป็นคำศัพท์จากบทสนทนาครับ ต่อไปเรามาดูไวยากรณ์ใน EP นี้กันครับ ไวยากรณ์แรกที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ 하고 하고 แปลว่า กับ หรือว่า และ โดยจะมีไวยากรณ์ที่คล้ายคลึงกับไวยากรณ์ฮาโกก็คือไวยากรณ์กวาหรือว่าวานะครับ ซึ่งแปลว่ากับและและเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งไวยากรณ์ฮาโกและไวยากรณ์กวาหรือว่าวานะครับ จะมีคำต่อท้ายก็คือคำว่าฮัมเกะหรือว่าคัตชิซึ่งแปลว่าด้วยกันหรือว่าร่วมกันนะครับ ต่อท้าย และไวยากรณ์ฮาโกหรือว่าไวยากรณ์กวาหรือว่าวานะครับ จะต่อท้ายคำนามนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันครับ ตัวอย่างประโยคที่1 우리 반 사람들하고 이야기를 많이 했습니다. แปลว่า พูดคุยกับพวกผู้คนในห้องเรียนอย่างมากมาย ตัวอย่างประโยคที่2 누구하고 같이 삽니까? แปลว่า อาศัยอยู่ด้วยกันกับใคร ตัวอย่างประโยคต่อไป 고기는 야채와 함께 드세요. แปลว่า สำหรับเนื้อนั้นให้กินร่วมกับผัก ไวยากรณ์ตัวที่2ก็คือ 아요, 어요, 여요 สำหรับไวยากรณ์ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ลงท้ายประโยคบอกเล่านะครับ เหมือนกับไวยากรณ์ซึมนิดะหรือพิวนิดะนะครับ แต่ว่าระดับภาษาจะต่ำกว่านะครับ จะไม่เป็นทางการแบบพิวนิดะหรือว่าซึมนิดะนะครับ แต่ก็มีความสุภาพในระดับหนึ่งครับ สำหรับไวยากรณ์ 아요, 어요, 여요 นะครับ จะตามหลังคำกริยาหรือคำวิเศษนะครับ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบระดับภาษาที่เป็นทางการกับไม่ทางการนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในตารางกันนะครับ ในตารางจะเป็นวิธีการใช้ไวยากรณ์ 아요, 어요 และ 여요 นะครับ เรามาดูกันที่ไวยากรณ์ 아요 กันก่อนนะครับ ไวยากรณ์ 아요 จะต่อท้ายคำกริยาหรือคำวิเศษที่ลงท้ายด้วยสระอากับโอนะครับ เช่นคำว่า คาดะ มันนาดะ พัตตะ โอดะ โพดะ ดูช่องถัดไปเลยนะครับ คำแรกก็คือคาดะนะครับ เนื่องจากคาดะ ลงท้ายด้วยสระอานะครับ ก็จะบวกด้วยไวยากรณ์อาโย ก็จะกลายเป็นคำว่าคาโย คำต่อไปคือโอดะ เนื่องจากว่าลงท้ายด้วยสระโอนะครับ ก็บวกด้วยอาโยเหมือนกัน ก็รวมกันก็จะกลายเป็นวาโย คำต่อไปก็คือคำว่าพัตตะ พัตตะก็ลงท้ายด้วยสระอานะครับ ฉะนั้นก็จะบวกด้วยอาโย ก็กลายเป็นคำว่าพาดาโย ไวยากรณ์อโยต่อนะครับ ไวยากรณ์อโยนะครับจะต่อท้ายคำกริยาหรือคำวิเศษที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาหรือว่าโอนะครับ ยกตัวอย่างคำนะครับ คำแรกก็คือมอกตะ เพอุดะ อิกตะ ชีดะ และชิเนดะ ครับ ต่อไปเรามาดูในช่องถัดไปก็คือคำว่ามอกตะ เนื่องจากว่าลงท้ายด้วยสระอนะครับ ก็จะบวกด้วยอโย กลายเป็นคำว่าโมโกโย คำต่อไปก็คือเพอุดะ เนื่องจากไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาหรือว่าโอนะครับ แต่ว่าลงท้ายด้วยอู ฉะนั้นบวกด้วยอโย ก็จะกลายเป็นคำว่าเพวโย คำต่อไปก็คือคำว่ามาชโย เนื่องจากคำว่ามาชโย ลงท้ายด้วยสระอี ฉะนั้นจะบวกด้วยไวยากรณ์อโย เมื่ออีกับอบวกกันแล้วก็จะกลายเป็นคำว่ามาชโยนะครับ ต่อไปไวยากรณ์ยอโยนะครับ สำหรับไวยากรณ์ยอโยนะครับ จะใช้ร่วมกับคำกริยาหรือว่าคำวิเศษที่ลงท้ายด้วยคำว่าฮาดะ ตัวอย่างคำนะครับ เช่นคำว่าคงบูฮาดะ อีราดะ ดูในช่องถัดไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างคำว่าอีราดะ อีราดะนะครับ จะลงท้ายด้วยคำว่าฮาดะ ฉะนั้นก็จะบวกด้วยไวยากรณ์ยอโย ก็กลายเป็นคำว่าอีเรโย อย่างที่ได้บอกไว้ตอนต้นแล้วนะครับ ไวยากรณ์อาโย อโย แล้วก็ยอโยนะครับ จะต่อท้ายคำกริยาหรือคำวิเศษนะครับ และจะมีส่วนที่เพิ่มเติมก็คือ ประโยคที่ลงท้ายด้วยไวยากรณ์อีดะนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนกันใน EP ที่ 4 แล้วนะครับ จะลงท้ายด้วยไวยากรณ์ อีเอโย สำหรับคำที่มีตัวสะกดนะครับ แต่ว่าคำที่ไม่มีตัวสะกดครับ จะลงท้ายด้วยคำว่าเยโย แล้วก็อีกไวยากรณ์หนึ่งก็คือประโยคที่ลงท้ายด้วยไวยากรณ์อานิดะ ซึ่งเราเคยเรียนใน EP ที่ 5 นะครับ จะลงท้ายด้วยไวยากรณ์อานิเยโย ถ้าเราพูดแบบนี้อาจจะงงนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ตัวอย่างประโยคที่ 1 คาถามว่า 주말에는 보통 뭘 하세요? 하세요 นะครับ ก็มาจากคำว่า 하십니까 สำหรับภาษาที่เป็นทางการนะครับ ประโยคนี้แปลได้ว่า ปกติช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยทำอะไรกัน นาตอบว่า 토요일에는 친구를 만나요. 일요일에는 집에서 쉬어요. ซึ่งแปลว่าสำหรับวันเสาร์นั้นไปเจอเพื่อน สำหรับวันอาทิตย์นั้นพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับ คาถามว่า 이 책이 야마다 씨 책이에요? คำนี้จะมาจากคำว่า 입니까 หรือว่า อีดะนะครับ ไวยากรณ์อีดะ ซึ่งแปลว่า หนังสือเล่มนี้เป็นของคุณยามาดะหรือ นาก็ตอบว่า 아니요. 제 책이 아니에요. 이리나 씨 거예요. ซึ่งแปลว่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หนังสือของผม เป็นของคุณอีริน่าครับ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับ คาถามว่า 어제는 뭘 하셨어요? ซึ่งแปลว่า เมื่อวานทำอะไรหรือ นาก็ตอบว่า 대학로에 놀러 갔어요. 연극도 보고 저녁도 먹었어요. ซึ่งแปลว่า ไปเที่ยวที่เทฮักโน ดูการแสดงด้วยและกินข้าวเย็นด้วย ช่วงเวลาต่อไปขอให้เราพักผ่อนสมองกันก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ แบบฝึกหัดที่ 1
유형 연습 1. 보기. 누구하고 같이 공연을 보러 갔습니까? 히로미 씨.
히로미 씨하고 같이 보러 갔습니다.
1. 어제 누구하고 저녁을 먹었습니까? 과장님.
어제 과장님하고 같이 저녁을 먹었습니다.
2. 누구하고 테니스를 쳤습니까? 다니엘 씨.
다니엘 씨하고 같이 테니스를 쳤습니다.
3. 누구하고 같이 여행을 가려고 합니까? 가족.
가족하고 같이 여행을 가려고 합니다.
4. 누구하고 같이 쇼핑을 합니까? 여자친구.
여자친구하고 같이 쇼핑을 합니다.
5. 누구하고 공원에서 놀았습니까? 아이들.
아이들하고 같이 공원에서 놀았습니다.
แบบฝึกหัดที่ 2
유형 연습 2. 보기. 한국 텔레비전을 보세요? 네, 봐요. 아니요, 보지 않아요. 1.
지금 밖에 비가 와요?
아니요, 비가 오지 않아요.
2.
생선 요리를 좋아하세요?
네, 생선 요리를 좋아해요. 3.
백화점에서 물건을 많이 샀어요?
아니요. 물건을 많이 사지 않았어요. 4. 아침에 신문을 읽으셨어요?
네, 신문을 읽었어요.
5. 집에 부모님이 계세요?
네. 집에 부모님이 계세요.
แบบฝึกหัดที่ 3
유형 연습 3. 보기. 취미가 뭐예요?
음악 감상이에요.
1. 이 사전이 얼마예요?
17만 원이에요.
2. 생일이 몇 월 며칠이에요?
3월 20일이에요.
3.
이 카메라가 누구 카메라예요?
제 카메라예요. 4.
시험이 목요일이에요?
아니요. 목요일이 아니에요. 수요일이에요. 5. 저분이 사장님이에요?
아니요. 사장님이 아니에요. 과장님이에요.
ต่อไปเป็นคำศัพท์จากแบบฝึกหัดนะครับ ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันนะครับ บทความนี้จะเกี่ยวกับบ้านเกิดของฉันนะครับ ต่อไปเป็นคำศัพท์จากบทความที่เราอ่านนะครับ สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ